สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคา 200 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ 2 องค์ก็ลดเหลือ 300 บาทเหมือนเดิมครับผม ช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนนะพี่หน้าเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่1เลยครับผมนี่พระสมเด็จรายการที่1นะพี่นะนี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผม หรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งครับผมนี่ นี่ครับรายการที่1ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2นี่ครับรายการที่2ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3 นี่ครับรายการที่3ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับผมรายการที่4ครับผมนี่ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรครับผมรายการที่4ครับผมนี่มีฝังตะกรุดนะพี่นะ นะครับ อาจจะมีการกระเทาะหน่อยนะเนี่ยตามขอบเนี่ย นี่ครับรุ่นแพ้3,000นะพี่นะ นี่ นี่ครับ รายการที่4ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นฮะ สมเด็จรายการที่5นี่ครับรายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่6ตรงนี้ใส่ตลับปิดด้านหลังมานะพี่นะนี่ รายการที่6ครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่6ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่7พระกิ่งรายการที่7ครับผมนี่ กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะนี่ นี่ครับรายการที่7ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่8นี่ครับรายการที่8ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่9องค์นี้ไม่มีฝาปิดด้านหน้านะผมหาไม่เจอนะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะ เนี่ย อันนี้รายการที่9นะครับผมเนี่ย เป็นปิดตาหลังแบบครับผมเนี่ย แต่ไม่มีฝาปิดด้านหน้านะได้มาอย่างนี้เลยครับผมเนี่ย รายการที่9ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นชินราชใบเสมาครับผม ชินราชใบเสมารายการที่10ครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่11นะครับรายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่12ครับรายการที่12ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระลีลารายการที่13ครับผม ครับรายการที่13ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่14ครับผม ครับรายการที่14ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเสือไม้แกะรายการที่15นี่ เสือไม้แกะรายการที่15ครับผมนะครับ นี่ครับรายการที่15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผมนี่ รายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผม นะครับรายการที่16ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จพุทธซ้อนขาโต๊ะ รายการที่17นี่ครับรายการที่17ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่18เป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผมนี่ รายการที่18เป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับ นะครับรายการที่18ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19นี่ครับรายการที่19ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับผม รายการที่20ครับผม นี่ครับรายการที่20ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตา น่าจะทางชลบุรีนะพี่นะนี่ รายการที่21ครับผมนี่ หลังยันไขว้แบบเนี้ยยันกระบองไขว้แบบเนี้ยนะพี่นะเนี่ย นะครับผมนี่ รายการที่21ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นปู่ทวดหลังชอชิงครับผมนี่ รายการที่22ครับผม นี่ครับรายการที่22ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่23องค์นี้เป็น หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยินนะพี่นะนี่ วัดปราสาทเยินเหนือครับผมหลวงพ่อมุมครับผมนี่ รายการที่23ครับผม ปี2515นะพี่นะ นี่ นี่ครับรายการที่23ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสังกัจจายรายการที่24ครับผมนี่ พระสังกัจจายรายการที่24ครับ นี่ครับรายการที่24ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็น เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่25ครับผม แต่ห่วงองค์นี้เขาจะขาดนะ นี่ครับรายการที่25ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่26เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผมนี่ รายการที่26เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม นี่ครับรายการที่26ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่27ปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่27ครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่27ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28ตรงนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เจียมนะพี่นะหลวงปู่เจียมจังหวัดสุรินทร์ครับผมปี2553ครับผม รายการที่28เป็นเหรียญหลวงปู่เจียมครับผม นะครับ2543ครับผม พ.ศ. 2543รายการที่28ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่29เป็นเหรียญเจ้าสัว หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะพี่นะ รายการที่29เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วครับผม นี่ครับรายการที่29ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30นี่ ตรงนี้ไม่ผมไม่รู้เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเป็นสมเด็จอะไรนะพี่นะ เนี่ย เนื้อหาแบบนี้นะพี่นะเนี่ย รายการที่30นะพี่นะรายการสุดท้ายครับผมเนี่ย ไม่รู้เขาเรียกว่า สมเด็จอะไรนะพี่นะได้มาแบบนี้ เนี่ย นี่ครับผมเนี่ย200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ